คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า 18 ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไปเรียกพ่อแม่มา
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านด้วยนะผมวันนี้พบกับอาตี๋สล็อตนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับ12 iWin นะอยู่กับของ PG สล็อตอีกเช่นเคยกับเอ็กโคแบบนี้อะไรวะเนี้ย ท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับผมเมนแรกใต้คลิปได้เลยนะครับผม มาจะพามาดูหน้าตาของกลุ่มนะผมแกรนแจ็คพอตนั่นเองนะผมก็จะเป็น ทุยแหมพูดตั้งลิ้นพันหมดแล้วแจ้งเกมตามช่วงเวลาเองประมาณนี้ได้เลย มาอย่ารอช้าผมพกทุนมา300นะครับผม สักครู่นะครับเช็คไมค์ก่อน ขออนุญาตเล่น bet 5 บาทนะหรือว่า3 บาทดีกว่า5 บาทดีกว่า ไปเช็คไลน์ด้วย auto spin 10 ดอกกันเหมือนเดิม สวยงามลูกคิวโผล่มาก่อนแล้วผมเปิดซิงให้ชิงโชคครับยังไงต่อเพื่อนปอเปียปอปลาไอพี่ไหม ใจเย็นลูกพี่เงียบเหลือเกิน ใครที่ยังไม่ดูนะครับผมคลิปที่แล้วนะโอ้โหคำนวณอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผม อ้าวต้องละเติมบนสปินรับความจังไรก่อนครับจังหวะนี้ สวยงามสวยงามสวยงามสวยอย่างเดียวไอ้เคมา2ลำทำไมวะเนี่ย <coughs> ฟิลิปปินส์ก็3ตัวขึ้นไปนะครับผมต้องได้3หน่วยถึงจะได้ เค ลูกคิวคำนวณต่อเนื่องครับยังไงต่อครับเครื่องบินจะตกลงมาใส่หัวไหมยังไงเพื่อน ปัวปัวเปรียไม่หล่นเค ลูกคิวครับเพื่อนยังไงลูกเคมาไหมไม่มา เพื่อนเอ้ย เฮ้ย ยังไงครับยังไงยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนหล่นลงมาหล่นลงมาสวยงามเรียบร้อยครับผมดอกแรกมาแล้วครับผมกับการขึ้น free spin นะ8ดอกจัดไปเพื่อน ยังไงสุ่มใบโอเค ได้ตัวซ้ำก็คูณไปสิ1ดอกเป็นไงล่ะดอก มันชื่อตัวอะไรวะตัวนี้เนี่ย โอ้โหตัวผู้หญิงนะผมน้องหมวกชมพูของเรานะ ยังไงหมวกชมพูมาหมวกน้องหมวกชมพูมาอีกแล้วแต่ว่าไม่มีตัวคำนวณเท่เอาเรื่องอะไรแข่งอันเนี้ยแข่งอันเนี้ย หม้อกระสุนทุยหม้อกระสุนกล่องกระสุนนะครับผม <coughs> เฮ้ย ให้มันแข่งเนี่ยวะเนี่ยรู้สึกเกลื่อนมาจองเมื่อวานเลยเค โอ้โหสวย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 ยังไงเพื่อน ไอตัวฟ้านี่มาบ่อยนะแต่ไม่มาโอ้โหพูดถึงก็มาเลยเว้ยแต่ก็มาติดคำนวณให้นะ พระเจ้าจอร์จในวิลลี่กูดแล้วแต่ตอนนี้โอ้โหจังหวะนี้หมดยังไงครับดอกสุดท้ายเพื่อนขอเหอะขอเหอะน้องหัวชมพูมายังไงต่อครับผมโอ้โห จบสิ้นกันนะครับผมชีวิต ดอกแรกนะครับผม32 เคอย่างเกลือ โอ้หนทางอีกยาวไกลนะผมตอนนี้ก็ หมดไปแล้วเกือบ100ขออนุญาตเหลือกันเป็น10 บาทนะครับผม มันต้องโดนแล้วแหละ bet 10 บาทเนี่ย bet 10 บาททีไรครับผมโชคดีทุกทีนะ bet ต่ำมันไม่เหมาะกับเฮียนะครับท่านผู้ชมนะบอกเลยว่าต้องจัดเต็มสวยงาม เมื่อกี้หน้าเหมือนใครคุ้นๆจัง <coughs> สวยงามครับผมยังไงเพื่อนวายเชื่อมเต็มจอเลยปืนกลตกบวกเอต่อครับผมยังไงต่อเพื่อนกล่องผสมพยาบาลไหมลูกไม่มาเค bigwin ไปครับผมเท่าไหร่364ว่ะเพื่อน ไหลๆคูณ7ไปเมื่อกี้อย่างแจ่ม ผาเข้าไปช่องที่กลางช่องกลางยังไงต่อเพื่อนโอ้โหจาพนมคุณนึกออกแล้วจาพนม <laughs> ไอ้เหี้ยนะโคตรเบื่อเลย โอ้โหจาพนมคำนวณต่อเนื่องครับผมจากขั้นที่2โอ้โหเลข10บอกกล่องพยาบาลครับยังไงต่อเพื่อนครับโอ้โหสวยงามครับผม4 5ช่องโอ้เต็มจอไปเลย มันต้องปัดนั้นแหละเพื่อนสวยงามเต็มจออีกดอก ไหลเหมือนวันก่อนเลยว่ะ เหมือนคลิปแรกนะครับผมช่องไหนผมจำไม่ได้เลยมี3ช่องนะไปดูย้อนหลังกันได้นะเพื่อนๆนะบอกเลยว่าอย่างสุดโอเคลูกเคเพื่อนลูกเคช่องนี้ช่องแรกยังไงเพื่อน ได้แรงเหลือเกินครับผมตอนนี้ไหลเรื่อยๆเลยว่ะลูกเคไม่มาเพื่อน ช่องเดียวนะช่องแรกถ้าลูกเคตกลงมานะโอ้โหมงลงกันทีเดียวเชียวเลยแล้วเอิงเอิงเอยนะครับผม ยังไงครับผม 1,107 107อีกแล้วห้องผีหลอก มาดูว่าเฮียจะหลอกผีเราผีจะหลอกเรานะผมวันนี้มา ขอแบบหนักๆเพื่อนขอหนักๆ เปรี้ยปืนกล สวยงาม ต้องแบบนั้นสิครับผมเชื่อมไปเชื่อมไปเชื่อมไปน้องหัวชมพูจากพนมยังไงเพื่อน เอ้ย ไม่ได้ว่ะจากพนม จากพนมเรามารัวๆว่ะเพื่อน คำนวณไปแล้วปืนกลมาต่อเนื่องปืนกลมาต่อเนื่องไหมมาต่อเนื่อง อ๋อก็คือถ้าปืนกลมาอยู่ตรงกลางหรือว่าเลขตัวอะไรมาอยู่ตรงกลางก็แปลว่าจะเชื่อมตัวนั้นนะผมประมาณนั้นพูดแล้วกูงงไงกูก็ยังงงไงพูดเองงงเอง <laughs> เข้าใจไหมเนี่ย ตัวกลางเหมือนเป็นตัวเชื่อมอะครับผมเหมือนได้ปืนแล้วเราได้ปืนแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยๆประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเกมนี้ฟิวเจอร์ ไม่ยากไม่ยาก เอ้ย ถุงปืนมาแล้วทุยกล่องปืนเอ้ย scatter เอาเรื่องนะครับผมจัดไปดอกแรกเอ้ยทุยดอกที่2เลยครับผม แม่นะ ขึ้นกันลืมเลยเดียวเชียว ขอรัวๆขอรัวๆไหลมาลูกไหลลงมาเรื่อยๆหัวชมพูยังไงเพื่อนหัวชมพู3ช่องไปสียังไงเพื่อนช่องที่2เนี่ยช่องที่3จากปนมมาแล้วท่านผู้ชมเปรี้ยอ้าวไม่ติดเคทำไมปีละปีแข็งเดี๋ยววะเนี่ย ขึ้นง่ายแต่โคตรจะแข็งเลยนะเพื่อนๆ โอ้มันเลือกเกยมันก็ก่อยอะไรอย่างไม่มาว่ะโอ้ เปรี้ยอีกทีนึงก็เพื่อนเพื่อนเปรี้ย สักทีเถอะโอ้ ดอกสุดท้ายไปเนี่ยเดี๋ยวดอกสุดท้ายแล้วเนี่ย อ๋อ2ดิเนี่ยดอกสุดท้ายเลยเนี่ยของแท้ เฮ้ยปึ๊ก SK K มายังไงเพื่อนเลข9ต่อยังไงเพื่อน ไอ้น้องยังไงเลข10บวก Q ครับผมยังไงต่อคำนวณต่อเนื่องไหม เทียบ222เลย เรียบร้อยครับผมสิ้นเดือนนี้อย่าลืมซื้อนะผม222ได้ไป268นะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมโอ้โหเคเอาเรื่องนะ ถือว่าแข่งนะเกมนี้ ให้กะโหลกสัก5กะโหลกพอแล้วกันนะอุ้ยสวยน้องหัวชมพูมาอย่างนี้ยังไงต่อครับผมสวยงามลูกยังไงยังไงเชื่อมจาพนมทีดิ ช่องนี้อุ้ยช่วงแรกช่วงแรกเพื่อนช่องแรกสวยงามจาพนมมา516ครับผมยังไงต่อ สวยงามอีก607ยังไงเพื่อน ผางเข้าไปอีกโอ้โหคำนวณรัวๆคูณ7ไปแล้วจังหวะนี้ยังไงเพื่อนครับผมยังไงยาวๆไปซีกระสุนปืนยังไงเพื่อน โอ้โหน้อง A บวก9นะครับผม A 9มาแล้วครับจังหวะนี้ยังไงเพื่อนคูณ10คูณโอ้โหลูกคิวตกลงมาไม่หยุดไม่หย่อนครับยังไงเพื่อน จบทั้งหมดทั้งมวลทั้งสองทั้งสิ้น เท่าไหร่2209ครับผมท่านผู้ชม คัดจมูกเหลือเกินได้ไปทั้งหมดนะครับผมตอนนี้ก็4กว่าแล้วว่ะเกือบ5แล้วว่ะเพื่อนๆ โอ้ใช้ได้อยู่นะขอสักนิดนึง ขออนุญาตเลย เปลี่ยเข้าไปเปลี่ยเข้าไป เฮ้ย ขึ้นฟรีตอนจบนี่ฮาเลยนะเพื่อน เพลียหมด ว่าเกลือแล้วแหละจังหวะเนี้ย เอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อนมีไหมมีติดสักนิดไหม อยากได้5,000อ่ะ ไม่ไหวก็ไปเปิดนะครับผมไม่เป็นไร โอ้โห ขอเพื่อน หล่นลงมาหล่นลงมาเรียบร้อยครับผม scatter รอบที่3ครับผม8หมุน เนี่ยแหละถ้าเลิกเมื่อกี้ก็นะไม่ได้ scatter แล้วขอสักหน่อยแล้วกันเพื่อคอนโดครับเพื่อความมันนะ สวยงามเพื่อนยังไงเพื่อนครับไหลลงมาไหลลงมาเรื่อยๆขอกล่องกระสุนกล่องกระสุนไม่มา ไอ้ยา มันเกลือแบบนี้วะเนี่ย free spin เนี่ย วันนี้อย่างเกลือเลยวะเพื่อน โอมนะครับผมนะโมนะโมนะโมลงลงอ้าวอะไรวะเหมือนจะคำนวณแต่ก็ไม่คำนวณนะ โอ้โห อย่างนี้ดิครับผมลูกเคมาครับผมยังไงครับผมส่งเอมาไหมวันนี้ ส่งเอไม่มาเลยวันนี้นะเงียบเชียบเหลือเกินเลข10บวกเจครับผมยังไงต่อครับลูกเอไหมลูกไม่ลูกเอลูกเอโอ้โหเลข9เลข9อ่ะเมื่อกี้ ติดได้ไงวะเนี่ยช่องแรกเมื่อกี้แวบๆดูไม่ทันนะครับผมโอ้เลข10คำนวณมายังไง โคตรเกลือ พอครับผมแล้วเล่นต่อหมดแน่นอน บอกเลยได้แล้วคนพอนะครับประมาณนี้โอ้โหโคตรเกลือ เค็มนะครับซอเค็มแต่ดี อ่ะสำหรับวันนี้นะผมก็พอแค่นี้นะเจอกันคลิปหน้ากันดีกว่านะผมสำหรับเกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนะผมกดกระดิ่งไว้เลยนะผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับกด Subscribe กดไลค์เป็นใจเอียด้วยนะครับผมใครอยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ใครอยากรู้ช่วงเวลานะครับก็เมนแรก ใต้คลิปนะปักกดไว้ให้แล้วนะผมสำหรับวันนี้นะไปแล้ว